กะละมังน่ะ ตัวใหม่กัน
อ๋อแนวซิมขอบคุณหลายๆครับ โอ้ได้แนวซิมแล้วป่ะเนี่ย
เพราะมันกรอบกินเลย
เอามาสิอ่ะมากิน
อ๋อยังกินเลยเอา
บอกกิน
ลาบปากตัว
ไม่งง
ไม่เลย
เอาใหม่ๆลองหักเอาหัก
มันกิน
หักมากกันเลย
เอาใส่ปากมันน่ะ
บอกกิน
บ่
เดี๋ยวตัวอร่อยมากลูก
อร่อยลืมเลยอ่ะ
นี่เหมียงกินเบิร์ดถุงของเจ้า
เหมือนเลยเลยกรอบ เหมือนเลยลองท้องก่อนมันหิวอ่ะ
ของใหม่